สวัสดีคุณกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ มกราคม คุณได้สองเหรียญกลับหัวนะคะเขาได้ Ace of Cups นะคะ วันนี้นะคะพลังงานความรักมาดีมากๆนะคะ จากที่มีปัญหามานะคะในช่วงหลังๆเนี่ยแฟนเนี่ยนะคะจะมีoffer นะคะมาให้คุณนะคะ มีการเสนออะไรใหม่ๆนะแก้ไขปัญหา ส่วนตัวคุณเนี่ยคุณได้สองเหรียญกลับหัวแล้วนะคะ ซึ่งก็แปลว่าคุณก็ต้องมีการตัดสินใจเหมือนกัน หรือว่าอาจจะมีการเลือกอะนะคะที่จะไปต่อได้พลังงาน passion แล้วก็ Big Happy Change เข้ามานะคะตรงนี้ค่อนข้างจะชัดว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยยังมีไฟรักอยู่ยังรักกันทั้งคู่ยังอยากไปต่อ แล้วก็ Big Happy Change ก็แปลว่า เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขมากขึ้นทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็เป็นพลังงานบวกนะคะ รับมาได้เลยนะ